สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้ลุงเหิมป้าเทาจะพามาชมผลจากพายุหลายๆลูกนะคะ ที่ศิริราช ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกท่านเป็นห่วงค่ะ เวลาเดินทาง ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็พกร่มนะคะท่านผู้ชม พายุเข้าค่ะ พายุหลายลูกแล้วค่ะ ชื่อแปลกๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามลุงเหิมป้าเทานะคะ สวัสดีค่ะ